สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์นะครับวันนี้วันเข้าพรรษานะครับ
สวัสดีค่ะ เม้นต์เม้าท์ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องฝนครับวันนี้ ช่วงเย็นที่ผ่านมามีการตักบาตรดอกไม้กันด้วยที่วัดบวรนิเวศนะครับ
ตั้งแต่ ใช่ที่ ใช่เมื่อช่วงประมาณบ่าย4 โมงเย็นเขาบอกว่าการตักบาตรดอกไม้ที่วัดบวรนะคะถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นประเพณีซึ่งมีคนไปร่วมงานเยอะมากเพราะว่าเขาบอกว่าการตักบาตรอะ
ครับ เยอะมาก
ตักบาตรดอกไม้เนี่ยจะทำให้เกิดชาติหน้าเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาจะมีแบบว่า
ที่หล่อที่สวย
ใช่จะมีความสวยทั้งร่างกายและจิตใจ
แล้วก็หอมด้วย
ใช่
หอมเหมือนดอกไม้ไงนะฮะแต่ว่าเราสองคนไม่ได้ไปนะครับเพราะเราหล่อเราสวยกันอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ไม่ใช
ไม่ใช่เห่รอ
ติดภารกิจต้องทำงานวันนี้
มีภารกิจ ต้องทำงานก่อนเนาะ
ยังมีเขาเรียกอะไรมีคนบางคนที่ยังต้องทำงานอยู่แต่ข้าราชการหยุดใช่ไหมข้าราชการหยุดยาวโอ้ยาวมากอ่ะ
ครับ หยุดยาวเลยนะครับรู้เลยวัน จันทร์เราทำงานกันอีกที
โหน่าอิจฉามาก
นะครับแต่ไม่เป็นไรคนที่อยู่ หรือคนที่หยุดไม่ได้หยุดแล้วก็อยู่เนี่ย
ช่วงเวลานี้ 4 ทุ่มนะคะดูเราสองคนได้
ช่วงเวลานี้4 ทุ่มมาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกับเราสองคนนะครับ
จ้ะ อ่ะ
แล้วก็ข่าวแรกเลยกำลังเป็นประเด็นทางโซเชียลมีเดียอย่างมากมายนะครับ
ใช่ใช่
สำหรับการออกมาปฏิเสธ
ชอบมากอ่ะ
YouTube ของบริษัท GMM Grammy นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม
ใช่
ต้องออกมาปฏิเสธด้วยเพราะว่า
ซึ่งคำว่าปฏิเสธนี้ต้องบอกก่อนนะคะคือ
อะไรฮะ คืออะไรฮะ
เรื่องของการปฏิเสธหมายถึงว่าการห้ามนำเพลงหรือ MV ของ GMM Grammy เนี่ยไปโพสต์ลง YouTube
ไปโพสต์ลง YouTube นะครับ
เขาถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
ใช่ซึ่งเป็นการละเมิดจริงๆนะฮะนะครับ
ค่ะจริงๆมันก็คือเป็นความผิดนั่นแหละแต่ว่าโดยปกติเขาบอกว่าเมืองไทยอย่างเงี้ยช่องทางของ
เป็นการละเมิด
YouTube ถือเป็นช่องทางการโปรโมทอย่างหนึ่ง
การโปรโมทธรรมดาเท่านั้นเองนะครับเป็นสื่อใหม่ที่มีการนำมาใช้ในการโปรโมทนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
เท่าที่ผมติดตามข่าวอยู่เนี่ย
อืมอืมอืม
บริษัท GMM Grammy ไม่เคยเอาเพลงไปโพสต์
อ่าอ่าอ่า
ใน YouTube นะครับมีแต่คนฟังหรือคนส่วนใหญ่จะเป็นคนฟังนี่แหละที่ชอบ
อืม อืม
แล้วก็เอาเพลงเอามิวสิกวิดีโอเหล่านั้นนะไปโพสต์บน YouTube เท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็บางคนนะครับเพลงเป็นของแกรมมี่นะครับ
อืม
เป็นซิงเกิลออกมานะครับยังไม่มีมิวสิกวิดีโอนะครับ
ใช่เอาไปตัดต่อใช่เอาไปตัดต่อเอง
ก็ไปทำมิวสิกวิดีโอ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วโพสต์เข้าไปบน YouTube เลยเหมือนกันนะครับ
อืม ซึ่งค่าต้องบอกค่าความนิยมบางเพลงนะที่คนฟังอาจจะไม่รู้จักยังการโปรโมทของแกรมมี่ยังไม่ถึงแต่ถ้าไปได้ฟังใน
ครับ ครับ
YouTube กลายเป็นเพลงดังมาก็เยอะแยะนะ
อย่างเช่นของคุณแช่มแช่มลำเนี่ย
ใช่
กรุณาฟังให้จบนี่มิวสิกวิดีโอดังมาจาก
อืม
YouTube นะครับแล้วก็เป็นโอ้เป็นล้านล้านวิวเลยจริงๆช่องทางของการโปรโมทของแกรมมี่เนี่ยไม่ได้
อืม ใช่ อืม
ไม่มีนะคือเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องช่องทางการโปรโมท
อืม
แต่เขามีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์เท่านั้นเองซึ่ง
ใช่
เท่าที่ผมติดตามข้อมูลมาเนี่ย
อืม
YouTube เนี่ย คือจะโหลดเป็นล้านล้านวิวไงก็แล้วแต่ในเมืองไทยไม่มีประโยชน์ เพราะเรามันไม่ได้มีสัญญาไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันระหว่างประเทศไทยกับ
ใช่ค่ะ
YouTube นะครับ
อืม
ถ้าผมยังมองว่าถ้าการที่แกรมมี่ออกมาปฏิเสธอย่างนี้น่าจะมีอะไรแกรมมี่ต้องมองอะไรออกแล้วล่ะ
ใช
อาจจะเป็น่การโปรโมทช่องทางเว็บไซต์ของตัวเองให้มันเด่นชัดขึ้นไหมหรือตอนนี้ในเมืองไทยยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องธุรกิจกับ
ใช่ อืม
YouTube รอ
อืม
พอมีข่าวนี้ออกไปแล้วรอให้มีการพูดคุยแล้ว
รอ
กลับมาไทยก็ไม่เสียหาย
ซึ่งการปฏิเสธนี้เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นหนทางเบื้องต้นเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแกรมมี่ก็ยังไม่ได้คือถ้าตอนนี้เรายังไปเปิดใน
ใช่ครับ
YouTube ก็ยังมี MV มีเพลงของทางแกรมมี่อยู่
ก็ยังมีอยู่ เยอะแยะมากมาย ครับ
คืออาจเหมือนว่าเป็นการเตือนเบื้องต้นแต่หากมีการพูดคุยหรือแก้ไขอย่างที่พี่อู๊ดบอกอาจจะมีการจดสัญญาของ
ครับ
YouTube กับเมืองไทยหรืออะไรก็ตามก็มันก็สามารถคุยกันได้
ใช่ แต่เขาถ้าเขาจดที่เขาจะได้เงินเยอะมากเลยนะ
ใช
เพราะว่าใน
่
คนในต่างประเทศเนี่ย
อืม
เพลงลงไปอยู่ใน YouTube ปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาไปขายโฆษณามากกว่า
ใช่
คนที่นิยม
แต่อาจจะเพราะว่าจริงๆแล้วคือ เขาเรียกอะไร พลเมืองในประเทศไทยอ่ะคนในเมืองไทยอ่ะคนที่อยู่เล่นกับโซเชียลมีเดียถือว่าเยอะนะคะเยอะแต่ว่าก็ยังไม่เท่าต่างประเทศนะเพราะว่าระบบ
ครับ เยอะเยอะมาก อย่างครับอย่าง
3G บ้านเราก็ยังไม่มีไง
คือมีแต่มันก็จีเทียมๆอะไรไปบ้างจะไม่เต็มที่อ่ะ
ใช่ ก็คือ อย่างเอาพูดกันตรงๆอย่างบ้านนอกอย่างบ้านฝนเนี่ยที่สุพรรณอ่ะ
ครับเป็นไงครับ
ก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะ
3G เลยไม่ได้
ไม่ใช่ไม่มี 3G
อืม
ไม่มีคือเอาความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเป็นการโปรโมทว่าอุ้ยประเทศไทยมี 3G แล้วซึ่งจริงๆแล้วใน
มีเป็นหย่อม
ใช่มีหย่อมๆอำเภอเมืองเงี้ยอาจจะมีแต่ว่าในพื้นที่ไกลๆก็ไม่มีไง
หลุดออกไปหน่อย อืม
ซึ่งพอไม่มีคนบางกลุ่มซึ่งเขาไม่ได้นี่เขาก็ติดตามจากฟรีทีวีเคเบิลทีวี
ครับ
ได้รับการสื่อสารทางด้านนี้มากกว่า
วิทยุบ้างอะไรบ้างมันก็ยังมีอยู่
ใช่มากกว่าใน YouTube อาจจะตรงนี้แต่ว่า ก็คงต้องรอฟังทางแกรมมี่เขาออกมาบอกแหละว่าเหตุผลจริงๆของเขาคืออะไร
คืออะไรนะครับแล้วก็
อืม
สำหรับYouTube เนี่ยเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ใช้ได้ผลมากสำหรับศิลปินอิสระ
ใช่อย่างถ้าอย่างรูม39
ครับ
รูม39นั่นเองนะก็คือดังมาจาก YouTube น้องแป้งโกะอย่างเงี้ย
YouTube หมดเลยน้องแป้งเกาะอา
ถ้าศิลปินต่างประเทศที่ดังมาจาก YouTube จัสตินบีเบอร์
ใช่จักคันหูนี่ก็ YouTube นะฮะ
ใช่ซึ่งนี่คือดังมาจาก YouTube แล้วก็
จักคันหูเนี่ย YouTube ทั้งนั้นเลย
มาเป็นศิลปินที่แบบรู้จักกันอย่างกว้างขวาง
ใช่ครับเพราะฉะนั้น YouTube ก็มีทั้งมุมที่ ดีและก็มุมที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ
ดีแล้ว ใช่มันก็ต้องเลือกรับเนาะ
ต้องเลือกรับกันก็ต้องมาติดตามกันดูครับว่า GMM Grammy เนี่ยจะ ออกมา บอกเหตุผลหรือเปล่าว่าเพราะอะไรถึงปฏิเสธ
อืม
YouTube นะฮะอันนี้ต้องคอยติดตามกันแล้วเราก็จะคอยไปเกาะ
อืม อืม แต่ว่า อืม
ติดมาให้ดู
จะบอกว่าแต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ได้แน่ๆจากข่าวเรื่องนี้เมื่อกี้ที่พูดกับพี่อู๊ดก็คือการโปรโมทช่องทางของแกรมมี่เพราะว่า
เหตุผลอะไรครับ คือ เด่นชัดขึ้นแน่นอน
ใช่เพราะว่าพอมีข่าวอันนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
สิ่งที่ทุกคนถามถึงกันมากที่สุดก็คืออ้าวถ้าอย่างนี้ไม่สามารถดู
ดูใน YouTube ไม่ได้แล้วจะไปดูที่ไหน
ดูที่ไหนดูที่ไหนดูที่ไหน ไม่ว่าทุกสื่อ พอถามอย่างนี้ผลคำตอบที่ออกมาก็คือต้องดูทาง
ใช่ครับ
G Member ทุกคนก็ต้องตอบคำตอบนี้เหมือนกันหมดซึ่งถือว่าเป็นการโปรโมทได้เป็นอย่างดีนะ
เยอะนะ ใช่ครับ ทางอ้อมที่โอ้โหสุดยอดมากเลย
ใช่
ไม่ต้องไปเหนื่อย
อืม
บอกเองคนอื่นบอกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
ใช่ ก็คือเป็นการที่รู้กันอย่างแพร่หลายโดยที่ไม่อาจจะเรียกว่าไม่ต้องใช้แรงโปรโมทอะไรเลย
มากมายเท่าไหร่
ใช่โหน่าย
นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวก็เราจะมาติดตามกันต่อไปมีอีกหนึ่งว
อ่ะ ใช่ วงนี้เป็นวงโปรดของฝน
งนี้
ฝนบอกเลยว่าวงโปรด เพราะว่า
เขาหายไปนาน
ใช่ 8 ปีกว่านะ
เกือบ9 ปีเนาะ
โอ้ใช่ 9 ปี ถ้าใครจำได้ก็คือวง
แล้วก็
POP
POP ครับผม
ก็คือมีพี่นพพรชำนีนะคะ
ครับ
มีพี่โต้ง มีพี่ก้อ
คือจอมยุทธทั้งนั้นเลยอ่ะจอมยุทธในวงการเพลงทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ตอนนี้กลับมาแล้ว ฝนได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพี่เขานะคะว่า
ครับเป็นไงฮะ
ตอนนี้คือเมื่อก่อนน่ะ POP จะมีสมาชิก 3 คนแต่ตอนนี้มี
3 คนครับ
5 คนแล้ว
เพิ่มมาอีก2
ใช่ก็คือ
เป็นใครฮะ
ซึ่งพอคนบอกว่าเพิ่มมาสมาชิกใหม่จะต้องแบบว่าไม่โดดเด่นหรือเปล่า แต่ขอบอกว่าสมาชิกใหม่โดดเด่นมากค่ะ เพราะว่าคือพี่มิสเตอร์ซีสมเกียรติแล้วก็พี่เจอรี่
เจอรี่
ซึ่งแต่ละคนฝีไม้ลายมือแบบไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ขั้นเทพเหมือนกัน
ใช่ตอนนี้คือเขาปล่อยเพลงออกมา
ครับขั้นเทพเหมือนกัน
คนที่ไม่บอกผ่าน ซึ่งเพลงเนี้ย ถ้าเอาฝนนะ ด้วยมาตรฐานฝนที่เคยฟัง
ชื่อเพลงใช่ไหมคนที่ไม่บอกผ่าน
ใช่ ใช่
นึกว่าไม่บอกนึกว่าไม่บอกผม
ไม่ใช่ ไม่ใช
ฮะ
่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมบอกใช่ไหม
บอกพี่อูบอกทุกคนที่เพลงคนที่ไม่บอกผ่านคือได้ไปคุยแล้วบอกว่าฝนเองอ่ะเป็นแฟน
อือฮึ
POP ฟังมาตั้งแต่ที่แห่งนี้รู้คือแบบเยอะมาก
ครับ แฟนพันธุ์แท้ใช่เนี่ย
ใช่ชอบมาก คือบอกตรงว่าชอบ POP มาก
คือเพลงเขาฟังแล้วมันอบอุ่นไง่
ใช แล้วคือแบบว่าทุกครั้ง
มันใสๆฟังสบายใช่ไหม
ใช่ พอทุกครั้งที่ฟังแล้วรู้สึกแบบโอ้ยพี่นพน่ารักพี่นพ
อือฮะ ครับผม
อบอุ่นนะ พอฟังเพลงเนี้ย ขอบอกว่ากลิ่นอายของความเป็น POP ยังมีอยู่แต่สิ่ง
ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่ คือเรื่องของเมโลดี้เรื่องของเนื้อร้อง
มันเพิ่ม กำลังจะบอกว่ามันมีสิ่งที่เพิ่มออกมาใน POP ในยุคนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ คือความทันสมัยของ sound ดนตรี ที่ได้พี่สมเกียรติเนี่ยมาช่วยทำให้แบบว่าเพลงมันสามารถที่ฟังแล้ว
ครับ
โดยปกติเราจะนั่งฟังเพลงของ POP แล้วแบบนั่งละเคิมไป
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยคือพอฟังเพลงเนี้ยแล้วอะ
อาจจะต้องขยับบ้าง
ใช่จะมีอารมณ์แบบ ยิ้มยิ้มกลุ่มกิ่มนะ น่ารักดีอะ
กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเปียแชร์ไม่ได้กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ ใช่ไม่ใช่
อ๋อครับ
ก็แบบว่าก็ลองติดตามกันดูนะ เพราะว่าเขาว่าเนี่ยพี่นพก็กำลังจะบินกลับอเมริกาแล้ว คือมาโปรโมทแป๊บๆเดี๋ยวก็กลับแล้ว
โอ้เสียดายนะ
เออน่าเสียดาย แต่เขามีภาระหน้าที่ไง
เพลงนี้มีใน YouTube ไหมเนี่ย
มีอ่ะเพลงนี้มี
มีแล้วเหรอ มีแล้วเหรอ
เพลงนี้
โอ้โหถ้าอะไรจะเร็วปานนั้นนี่คืออิทธิพลของ
มี
YouTube นะเนี่ย
ใช่เพลงนี้มีใครที่สามารถก็ไปสามารถไปฟังได้ เพราะทางพวกพี่นพเองเขาก็ยินดีนะ ที่จะอยากให้ทุกคนฟังเพลงของเขา
ครับ คืออยากจะเผยแพร่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปแล้วเรามาต่อกันด้วย
ใช่ อ่ะ
เขาเรียกอะไรเป็น เป็นละครเวทีที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในพศนี้
เดี๋ยวเรื่องละครเวทีเราต้องเก็บไว้พูดเบอร์ไอเบรกหน้า
ยังอยากจะพูดตอนนี้อ่ะ
ไม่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 เอาหนูอยากรู้เรื่องที่พี่อู๊ดไปนครนายกมามากกว่า
ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อเมื่อวานนี้หลังจากที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวของครูการการุณวงศ์นะครับนักแต่งเพลงชื่อดังที่แต่งเพลงหลายๆเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงว่าเป็นอย่างดอกนะครับรู้ว่าเขาหลอกนะครับแล้วก็อีกหลายๆบทเพลงเนี่ยล้มป่วยตั้งแต่เมื่อวันที่27ที่ผ่านมานะครับ
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้สึกตัวตอนนี้อาการเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีแล้วนะครับรู้สึกตัวแล้วลืมตาขึ้นมาได้แล้วเมื่อวานนี้ผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะครับที่คลอง 13มาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปหาครูนะครับแล้วก็ครูมีการตอบสนองที่ดีมากนะครับเรา
อืม อืม อืม
ไปนวดขาให้ครูแล้วก็เรียก
อืม
แล้วก็ยังแซวครูเลยบอกว่าครูครับครู ตื่นขึ้นมาได้แล้วครับมาเขียนเพลงกันเถอะครูเขียนเพลงเดี๋ยวผมโปรโมทให้รับรองดังแน่
อืม อื
มีปฏิกิริยาจากครูขึ้นมาทั้งแขนขาทั้ง
ม
หน้าตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาพยายามจะผงกหัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม แต่ว่าคือครูยังสามารถพูดโต้ตอบได้ไหมหรือว่าใช้อืม
ยังพูดไม่ได้เพราะว่ายังมีเครื่องช่วยหายใจอยู่
อ
นะฮะอันนี้ก็เลยต้อง
ืมแต่
ผมเท่าที่คุยกับคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกว่าทุกอย่างเนี่ย โอเคหมดแล้วนะครับเหลือในเรื่องของการฟื้นตัวเพราะว่าช่วงที่ครูมาเนี่ย
อืม
ถ่ายเป็นเลือดนะครับก็ต้องมีการล้างท้องอาจจะมีผลเอฟเฟกต์อุบิเหตุที่มาเป็นผลข้างเคียงที่ต้องใช้เวลาในการรักษาแล้วก็ฟื้นตัวด้วยเพราะครูอายุ78แล้ว
อืม โอ้โห
นะครับแต่ว่ายังด้านสมองนี่ไม่มีปัญหา
อืมคุณ
สมองความดันอะไรนี่ไม่มีปัญหานะฮะ
อืม
เหลือแต่การฟื้นตัวเท่านั้นซึ่งก็ โชคดีที่ครูยังมีลูกศิษย์ อีกคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับคุณสิรินทานิยากร
อืม
นะครับเดี๋ยวผม จะนำเรื่องราวของเขาเนี่ยมาลงในหน้าบันเทิงคมชัดลึกในฉบับวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย
อืม
นะครับว่ามีอะไรเป็นอะไรยังไงมานะฮะ
ซึ่งตอนนี้คือคุณครูอยู่กับใครอะคะ
อยู่กับน้องสาวครับอยู่กับน้องสาวที่น้องสาวแท้ๆนะครับที่คอยดูแลอยู่นะครับ
อืม
ก็ยังคงดูแลกันอยู่ทุกวันนี้คืออายุมากด้วยกันทั้งคู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ผัดกันเข้าโรงพยาบาล นะครับ
โถ
ก็ต้องดูแลกันต่อไปแล้วก็สำหรับ
อืม
คนในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมครูก็ลองไปเยี่ยมดูนะครับ
อืม
ครูจะได้มีกำลังใจแล้วก็
ใช่
ลุกขึ้นมาเขียนเพลงเพราะๆให้เราได้
ใช่เพลง
ฟังกันอีก
ใช่กลายเป็นเพลงดังๆนะจริงๆแล้วคือแฟนเพลงของครูก็สามารถที่จะแบบว่าไปเยี่ยมได้ใช่ไหมอะทางคุณหมอให้เยี่ยมใช่ไหมอ
ครับ ไปเยี่ยมได้ครับ ให้เยี่ยมได้ครับให้เยี่ยมืได้ครับทุกคนไปเยี่ยมได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าที่ผมนำมาแต่ว่าภาพเนี่ยผมไม่อยากเอามาเพราะว่าเป็นภาพในห้อง
ม อืม อ่า
ICU ซึ่ง
อืม
สายเสยมันเยอะมากนะก็เอาไว้เดี๋ยววันหลังครูฟื้นแล้วผมจะไปเก็บภาพของครูมาให้
อืม ใช่
ฝากกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ครูนะคะอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นกำลังใจกัน เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรอ่ะก็ต้องขอ เขาเรียกอะไรขอบอกกับแฟนๆของทาง K-OTIC ซึ่งเขาประกาศยุบวงไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ใช่ว่าตอนนี้จงเบนะคะบินไป
ไปไหนฮะ จงเบบินไปเรียนต่อหรือเปล่า
ไม่ได้เรียนต่อไปรับราชการทหารที่ประเทศเกาหลีแล้วคือบินไปแล้วนะคะโดยมีเพื่อนๆในวงเนี่ยไปส่ง
ไปไหนครับ อ๋อเหรอฮะ เขาไม่ได้ผ่อนผันเหรอครับ
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่า รับราชการทหารที่เกาหลีกับเมืองไทยไม่เหมือนกันเลยนะคืออย่างเมืองไทยอ่ะถ้าติดภารกิจเรื่องของการเรียนเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยสามารถผ่อนผันได้แต่ที่เกาหลีไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศระดับ
ไม่เหมือนกันครับ ผ่อนผันได้ ผ่อนผันแต่เกาหลีไม่ได้ โลกอะไรไม่ได้เลยก็ต้องไป
เอเชียโอ้โหไม่ได้แม้แต่เลนก็ต้องเข้ารับราชการทหารนะ
อืม ครับ
เพราะว่าโทษของที่นั่นค่อนข้างสูงในเรื่องของการไม่รับราชการทหารสูงมากก็เลยทางจองเบเนี่ยก็เลยต้องบินไปแล้วคือมีเพื่อนๆแล้วก็มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งบินไปด้วยทางก็
ครับ บินไปรับราชการด้วยเหรอ
คือ ไม่ใช่คือไปส่ง
เอาบินไปส่ง อ๋อ
รับราชการคนเดียว2 ปีประมาณ2ปีทางจองเบเขาบอกว่าเขาก็แบบดีใจนะที่เพื่อนๆไปส่งทางคือไปส่งไม่ใช่ไปส่งสนามบินด้วยนะไปส่งถึงเกาหลีเลยนะแล้วแฟนคลับกลุ่มเนี้ยก็ไปส่งถึงเกาหลีเลยนะแล้วก็ไปอยู่กับจองเบจนวันที่
เอารับคนเดียวครับ ครับ
จองเบเนี่ยเข้ากรมไปเลย
โอ้โหรักกันมากเลย
คือแบบว่า ใช่แล้วก็คือแต่ว่าทางจองเบเขาบอกว่าเขาอะก็คือถ้าว่างเขาก็จะกลับมาคือถ้าแบบว่า
รักกันมาก อืม
มีช่วงที่พัก
มีช่วงพักก็จะกลับมา
ก็กลับมาแต่ว่าทางเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีผลงานออกมานะมีข่าวว่าทางโทโมเองหรือป๊อปปี้เองก็คงมีผลงานเพลงในฐานะของศิลปินเดี่ยวออกมาก็รอ
ของตัวเองออกมา อืมครับผมก็ มารอติดตามกันดูเนาะ
นะ ใช่แฟนๆก็รอรุ้นเห็นผลงานเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จองเบรับราชการกลับมานะก็อาจจะกลับมารวมเป็น
อือฮึ
K-OTIC แต่คือนั่นเป็นเรื่องของอนาคตที่เขากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้เราเองก็เหมือนกัน
ครับ ใช่ ก็เดี๋ยวมารอ
ใช่ค่ะอ่ะ
ชมกันนะครับตอนนี้พักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีอะไร
เดี๋ยวช่วงหน้า นี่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 
พิเศษพิเศษไม่บอกด้วยอย่าเดี๋ยวเขาเห็นนะฮะ ช่วงหน้าครับพักสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันต่อครับ
ค่ะ
เข้าช่วงที่2ของคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์กัน
จะมา
อย
แย่งหนูไม่ได้นะคะแย่งหนูไม่ได้ค่ะ
ากดูมากเลยนะครับนี่เป็น
อันนี้เดี๋ยวให้เราโชว์จริงๆเมื่อกี้เราแอบดูกันแล้วแต่เราอยากโชว์แน่
อะไรครับเนี่ย ครับ โชว์หน่อยนึง
กล้องไหนกล้องไหน
นี่
นี่ก็คือ magazine เลยาที่ทาง NBC ทำขึ้นนะคะ
เฉพาะเลยพิเศษจริงๆข้างในมีอะไรบ้าง
ซึ่ง มีเยอะ
ข้างในมีอะไรบ้าง
มีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทาง Nation TV ของเรานะ NBC ของเราก็มีทั้งเรื่องของรายการต่างๆมีรายการพี่แป๋วด้วยนะเมื่อกี้เปิดอ่านอยู่
เหรอครับ
แต่ว่าที่เราเอาให้ดูอันนี้เพราะว่าสาวคนนี้ต่างหาก
สาวคนนี้กำลังจะสร้างปรากฏการณ์
ใช่ ใช่แล้ว
ในวงการละครเวทีที่ยังไม่เคยมีใครทำ
ใช่
ใช่ไหม
ซึ่งเพราะว่าเป็นผลงานชิ้นแรกและอาจจะเป็นชิ้นเดียวของชมพู่ด้วยนะกับการเล่นละครเวทีซึ่งละครเวทีนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็น
ใช่ เวที
The Musical
ใช่
ซึ่งเป็นละครเวทีที่ร้องเพลงนะโห
เลยา
ก็คือ เรายังไม่บอกเรื่องเลยใช่ไหม
ยังไม่บอกเรื่องเลย
ก็คือละครเวทีเรื่องเรยา The Musical นั่นเอง
The Musical
ซึ่งทาง
ซึ่ง
MBC เนี่ยแหละเป็นคนทำขึ้น
เป็นคนมาลงทุนเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าละครเวที
ใช่มหาศาลมาก
เรื่องนี้ลงทุน เยอะมาก การทำละครครั้งนี้เป็นการทำละครที่ค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณ
ใช่
แล้วก็ใช้ตัวแสดงที่คุณภาพทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ใครที่ เห็นเลยาในจอทีวี
ใช่ ตอนเป็นดอกส้มสีทอง
นะครับ
เห็นชมพู่นะ
มาดู เลยาในแบบละครเวทีกัน แล้วคุณจะรู้ว่ามันสะใจมันสุดยอดขนาดไหน
ใช
โดยเฉพาะ
่
production ที่เราทุ่มกันลงไปในการทำ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ต้องรีบในการที่จองบัตรเข้ามาดูด้วยนะครับ
ใช่ เพราะว่าเริ่มการแสดงนะคะ วันที่ 14 กันยายน
ใช่
ถึง 7 ตุลาคม
เท่านั้นนะครับเท่านั้น
ใช่เท่านั้น และขอบอกว่าละครเลยาเนี่ย ละครเวทีเลยาเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ไขข้อข้องใจเรื่องเลยา เพราะว่าตอนนี้ทุกคนถามมาหมดว่าทำไมดอกส้มสีทองจบไปตั้งนานแล้วทำไมเรื่องเลยายังไม่มาสักที ซึ่งละครมีมาแล้วนะคะ
มาแล้ว
แต่ไม่ได้เป็นละครในทีวี แต่เป็นละครเวที
เป็นเรา เพราะฉะนั้นจุดจบของเลยาจะเป็นยังไงต้องไปชมกัน
ใช่ ใช่ละครเวที
กับละครเวทีเลยา The Musical ครั้งนี้นะครับ
ใช่เรื่องนี้จะเฉลย
แล้วก็วันนี้เนี่ย
เรามีภา
เรามีภาพ
พมาให้ดูกัน
บรรยากาศการถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วก็เบื้องหลังของการซ้อมการแสดงต่างๆ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่า โอ้โห มัน
ใช่ จะบอกว่าอยากให้ดู
สนุกมาก
เพราะว่า
ต้องอยากให้ดู แต่ให้เขาไปดูก่อนไหม
ชม ให้เขาไปดูก่อนแล้วเราจะมาบอกว่าชมพู่เก่งมาก
ใช่ไปดูกันครับ
ค่ะ
ดีดีดีอ่ะกล้องเว3 เว3
เป็นความจริง หรือลวงใจไม่ไหวหวั่น
ขาดโอเคละอันเมื่อกี้ไม่ได้อัน
ไม่สำคัญ ว่าเธอนั้นเป็นใคร
ว่ามันต้องเตรียมกับกล้องว่ะไม่งั้น
เคยตรอมตรม
เมื่อกี้อันแรกไม่ได้แล้ว
ระทมมาสักเพียงใด
ถ้างั้นไม่ใหญ่ ไปประมาณนี้พอละ
เธอเคยมีใคร จิตใจ ไม่สำคัญ
อันนี้อยู่ข้างบนเลยมันจะได้
แต่เพี ยงมีเธอได้กอดเธอได้รักกัน นางฟ้ามาจากสวรรค์ ที่ฉันนั้นเฝ้าใฝ่หา
เอาโฟมออกก่อนก็ได้ครับ
เธอลอยลมโบยบินมา
หรือไม่บิดโฟมขึ้นแล้วเอาขึ้นเพดานเลย
จากขอบฟ้าไกล เพียงคะนึงถึงเธอ พาใจลอยละเมอ หัวใจ
มีคนนี้
พร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ เรยา
เบื้องหลังเลยาวันนี้นะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าทีมงาน โดยเฉพาะช่างหน้าช่างผมเนี่ยคุณป้อมกับคุณต้อมเนี่ยสุดยอดมาก
อืม
วันนี้เปลี่ยนชมเป็นแนวแบบเห็นพุ่มกับเขาบอกเป็นแนว 60 50 อะไรเงี้ย
อื
ออกมาดูสวยมากแล้วก็แบบเสื้อผ้าของอาไข่สวยสุดๆเลยฮะ
อืม อืมแล้ว
รับรองว่าละครเรื่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
อืมเห็นวันนี้ชมมาเช้าเลยมาตั้งแต่เช้าเลยป่ะคะ
ใช่พอมานัดทีมงานนัดชม9:30มี schedule ให้สวยงามทีมงานเป็น
อืม
professional มากแบบ กี่โมงทำอะไรกี่โมงทำอะไรอย่างเงี้ยเป๊ะสุดๆตอนนี้เราว่างแล้วเลย
อืม อื ม
กินขนมก่อน
อืมอันนี้พัก อันนี้พักใช่ไหมพี่หวาน
อ่าเราไม่พักสิ
อืม พักของตัวเองอะ
เรายังพักตลอด
อืม
รอดูดีกว่าดูเราอ่ะอ้วนๆดูนุ่นดีกว่าสวยๆ
อืม โอเคค่ะ
อืม
เป็นไงเห็นไหมมิวสิกวิดีโอเขาเห็นไหมสวยไหมฮะ
สวยมากสวยมากด้วยนะ
เธอสวยอยู่แล้วด้วยเธอสวยมากชมพู่สวย
เออชมพู่สวยมากคือ ซึ่งเขาบอกว่าในเรื่องเนี้ยชมพู่จะร้องเพลง
ร้องเพลงจริงๆนะครับ
นะ ร้องเพลงจริงๆเป็นเสียงชมพู่จริงๆไม่ใช่แบบว่าร้องแล้วแบบว่าเป็นลิป ซิงไม่ใช่คือเป็นละครเวทีที่ชมพู่ร้อง
lip sync ไม่ใช่ร้องจริงๆละครเวทีเสน่ห์อยู่ตรงการร้องจริงเล่นจริงสดๆอย่างนี้เลยแหละ
ใช่ ใช่ก็คือมีเพลงที่ชมพู่ร้องนะก็คือเพลงทางรักของเรา
นะครับ
อืมแล้วก็
ดูเมื่อกี้แล้วเป็นไงล่ะ
สวยมากแล้ว
แต่ว่าถ้าอยากจะดูเต็มๆเนี่ยนะฮะวันอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
ก็เปิดหน้าบันเทิงคมชัดลึกดูนะครับพักยกของเราจะมี
ค่ะ ใช่ภาพสวยมากนะภาพสวย
เบื้องหลังมีภาพสวยๆมาให้ชมมากมายเลยแล้วก็ตกกลางคืนประมาณ
ค่ะ
2 ทุ่ม
อืมวันอาทิตย์เหมือนกัน
ก็วันอาทิตย์เหมือนกันนะครับเปิดดูทางช่อง
อืม
Mango TV รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม ใช่ค่ะอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ารอบมันมีน้อยมากก็อยากให้จองบัตรกันมาเยอะๆเพราะว่า
ต้องรีบแล้ว
ใช่เพราะรีบแล้วแล้วคือละครคือจะบอกว่าเราอวยกันเองก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเราอะได้เห็นมา
ต้องรีบแล้ว คือมันเป็นละครเวทีที่คุณต้องดู
ใช่เพราะว่ามันคือคุณภาพทั้งเรื่องของดนตรีเรื่องของทีมนักแสดงเรื่องของ
ครับ production ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับก็ไม่รู้เราไม่บอกเดี๋ยวคุณไปดูกันเอาเองแล้วกันวันอาทิตย์เนี่ยนะลองไปดู
โหสุดยอดมากอะจริงๆ นะ เออ ใช่ค่ะ
ตัวอย่าง
อืม
น้ำจิ้มก่อนนะครับแล้วก็
ใช่
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วครับน้องฝนครับ
ใช่ค่ะต้องไปแล้วแล้วก็หูหายหน้าหายตากันไป2 วันเลยนะคะ
2 วันนะครับเดี๋ยว วันจันทร์ก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงกันต่อกับคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ